ผู้ชมทุกคนเนาะโมนี้ก็เป็นมือวันเสาร์เนาะเป็นมือทีพนตกมันมือเลยนะเข้าห้องไปยังบบได้กินนี่นะสั่งพูดเป็นดายังบบเป็นสั่งนี่คือเอ้าถนัดเลยนะโว้ยอยากกินเข้าตอนนี้เฮาไม่ยังวะแขกครับเชิญมาคนหนึ่งนะซึ่งเดินทางมาตงแต่อัตตะปื้อเนอะาะเขาสิไปกินหมูกระทะหรือว่าซีนด,ดาชนะเนะาะโมเมนต์ซาบูได้เอาสิ แนะนำเลยเนาะมาแต,าตะปื้ยอยู่บุระอู้แถวปื้ยแต่ไห้วะบ้านยังจับมาดินี่เนาะจ่างมือกล่องว่ายังไฮไทยอู๋นี่ยนะนี่นางนี่เน่เน,น่เน,น,นาะตากาก,กดุยดุยกางก,กลางหน้า ตุ้ยไอ้ตุ connect, <glass> part, ้ยกางหน้าเนาะเออนี่เนาะมือกล่องไหมไหนเป็นมือกล่องแล้วเดี๋ยนี่ฮะเบียนชีพเออบียนอาชีพเพจพิ่นกะกางหน้าโปรดักชั่นยูทูเพิ่นกตุ้ยกางหน้าอย่าเอ้ยอก้อยมันีดเทาสิไปใช่ไหมเนี่ยไปกินหมูกระทะหมูกระทะเนาะสิให้เบิ่งว่าพนมันตกแห้งใช่ได้เจ้าพวกเขาบ็เลยกินเขากินหนักมานะมาหอดก่อนได้ยไทยหูบชุดท้ายพนนำมัดมือเลือกประเทศไทยจ้ะ ังมาได้นี่ยเลยเจ้าอะไรเนี่ยเทไรเทไรเทไรก็ะไรไปไหเขาจะพาไปกินไปไปสิ่งด่าเนาะเออเขาจะกินเข่ามือเงินเขาเดือดอย่างไทยเออมือเงินเขาจังทายเขาตอนนี้ยกเลิกก่อนไปเขาจะพาไปเบิ่งคนมันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ทุกคนเออใช่เบิ่งเนาะทามคนเขาจะไปได้จังไดนี่แข่กรับเชิญอันนี้ก็คำแซงเนาะตอนนี้มันคำแล้วเขาจนบริษัไปหาเห็ดคลิปถ่ายคลิปมานะ ขึ้นเอาขนาดนี่เบิ้งนี่พนตกดิ้นเลื่อยไล่วันโบเวี่ว่างหุนทางเที่ยวเปียกเปืือนไลยแถดแต่ขี้ต้มทถาอาก็ย่าดล่มก็เลืยยางตีนยุบข่อยก็เลยโยยุบยางไปตีนติดว่าสิเอาโตเว้นวิ่ต้มดินลมเลยประหลาดเหมือนล่มต้มเปืือนเหมือนมองมองมินแล้วจบเอาลาวหลุเกินยืนได้บองไว้อาก็เกือบจะขาดขี่รถจักอีกได้นี่ผูเบิ้งรถใหญ่กระบะมีถูกเกินนี่นตกลิ้นเป็นนี่แหละแห้งกว่านี่กี่นี่อันนี้มัน พอนล,ลงเลยเนาะนี่เนาะป้าเผื่อไปในปีอ <c oughs> นี่ยแน่นอนเฮาชีขี่รถแบบคนละคันเฮาชีแบบอากอยรายงานสภาปรากาศนะขี่รถในในมือกล้องชองคนเนี่ยนะขี่น้ำกันไปหานได้วันนี้พู house, อยูอ <า S 1> อ่ไรเฮาเนาะไาเฮาไรเฮาหปล่าลเฮาคือแชมพูคือแชมพูไปน้าไปห้องโอโกฝนแห้งมาเลยท่านผู้ชมไปเบิ้งโหลดนี่พู้เช็ดได้ในเบิ้งฮาต่อขอบันนี้ ไปืนมาตนะหลักตัจองเข้ามาแล้อยไปไปเลยหัแบบหยาพนนะตามคนไปนี่แหละสตามเบอร์นี้พลันหลบหลบขาดอเฮดจมงสิบีขาดจมงสิกำกดเนาะได้งานสภาการเด้อตอนนี้พนยุดปักเซกับนโต๊ดมือเนาะเพราะว่า <ไ>นี่พยูเขามาทั้งเนหนะือหน้านเะมัน,นตตมีฝนกระโปมากบุยุทธประยังเลยบัดมือเลยหอดคำมูว่าจะหอดแจ่งดิพี่บอกตอนนี้พวกเท่ากาันอ,อดอะไรยิ้วเขาแห่ยิ้วเขาแห่อดอะไรจะเป็นแขกพ้นไปนะสิกรรมขาดอะไรได้อันแล้วจังหวะไี่เราเสียทาง,องาเอาออกมาคนลื่นเลย ม่มียุดมียออ้อนพอเลยท่างวันนาเีเท่ทากับแบบตรวแล้วตัวนเองรายใช่ป่ะกากาศไม่ดีเลยเขามีรถรถรถโอ๊ย โคตรเอาจริงๆก็มีดนาะสันนาต้อนได้ต้อนได้สัตนาสื่อกิิงไม่แต่ละเดื้อสื่อจริงสื่อจริงโคตรแถลงจิงมันก็ยังี้โมจบตอนนี้โมจุบซะอก้อยสภาพอากาศตอนนี้ก็ฝนตกเหงเขาเหงเขาเลยบายโอ้ยคุณทาเมียเขาเมียเขาเนี่ยเขา พวงเขาสอนวงเขาสอนระวังเนี่ยตายรูดจัมพนพัมมือกันจอดตอนี้เป็นเวลาสิบดง่งาชิบแปนนัทีเนาะยูบัสเซ่เขากะวันว่ายัโต๊เรื่อยๆเลยบอท่านจิ้กระโดดครอบยาครอบยาจับเป็นจุน่ะ ยิ่วงวู่ยวในไสัตว์ยิ่งดีนะโอ้ออกไม่ได้ไ <laughs> อีก็ซื้อเลยผมไปเหลี่ยมอยู่เชียจันทบุมันกำขาดเท่าไหร่เลย <laughs> ตอ,ตอนนี้เขามาห่อนห่านเลยเนาะให้กำแสงกินเลยฮะ มาหอดคันนี้เข้าก็เปียกเนาะมาหอดห้องแล้วมาหอดคันนี้เขากันสิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะอ้าวไปใช่บุตรเลยว้าลูกมาก่อนปิดคลิปบอกล่าทางผู้ชมก่อนเอ้ยกินอิ่มเลยชมูนี่เอ้าบอกล่าทางผู้ชมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้หัวเขนม จะเริ่มกดไลค์กดแชร์กดซัตตะไข่ให้อาก้อยแน่เนาะเออเพื่อยังเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮานี่แหละเออเพื่อในคลิปต่อไป้มืออื่นเฮาชิไปถ่ายคลิปอยู่แฟนสิบหม้อเนาะเพราะว่ามันมีงานเขาเห็ดบอลไทยหูแบบบอลไล่ๆเนาะจ้างมือกล่องกะเออทะเลก็พี่อ่าซัมบ้าไล่ซัมส์สแกแต่ซัมส์ตแกกินก็ได้ไปแฮะเอาแกชินโบแมนแหละโบแมนโบแมนโบแมนตัดออก มาหอนกันนี่เฮากับปิดคลิปเพียงเท่านี้นอนเอื่นแหละพอกันใหม่คลิปนามืนนี้พ้นตกแห้งเขาก็เลยมาได้ไปใส่ท่านผู้ชมเไปอิลี่เขาเ็ดคลิปเผื่อไปกินสินดาษยังไง่ทนผู้ชมหิวน้ำกันกับผู้หิวกับผูเป็นยงังบ๊ายบาย